สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถน่าใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี สองพันสิบหก ไมล์แท้นะครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ สนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครจะสดก็ไปเจรจาขอส่วนลดได้เลยนะครับ แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ใครจะผ่อนก็ หกถึงเจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ใครจะซื้อสดก็ตัดสดได้เลยครับ ไม่เสียแวตแล้วครับ นี่ครับ ไมล์แท้นะครับ รับประกันไมล์แท้ รับประกันตัวเครื่อง และก็โครงสร้างนะครับ ลองชมดูได้ สนใจเอาไปใช้งานนะครับ ไปทดลองขับ ไปดูเอกสารนะครับ พาไปศูนย์ไปเช็คได้เลยครับ ท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ไมล์ประมาณนี้ไม่ถึงแสนเรียกว่าน้องป้ายแดงเลยนะครับ เหมือนได้รถป้ายป้ายแดงเลยครับ ลองชมดูสนใจหาเอาไว้ใช้งาน สวยครับ ทรงนี้ดูแลง่ายประหยัดอึดทนแน่นอนนะครับ เป็นที่รู้กันดีว่าไม่มีอะไรจะเกินและอึดทนเท่ากับ ALTIS แล้วครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามครับ ไปเช็คไปพิจารณาทดลองขับได้เลยครับ พาไปศูนย์ก็ได้ครับ รับประกันทุกจุดเลยครับ เรียกว่าพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ คันนี้ภายในกว้างขวางนั่งสบายครับ ภายนอกก็สมบูรณ์สีสวยเดิมบางโรงงานนะครับ ล้อเดิมแม็กเดิมทุกจุด เรียกว่างามมากๆนะครับ ขอย้ำว่านี่คือรถปี สองพันสิบหก มือเดียวป้ายแดง ไมล์ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ไปทดสอบตรวจสอบพาเพื่อนพาช่างไปได้ครับ หรือไม่ต้องพาครับ เพราะว่ารับประกันแล้ว แค่พาไปศูนย์เช็คตรวจสอบสภาพเท่านั้นครับ จบได้เลยครับ ไปชมก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากครับ มีทั้งอู่ข้างนอกและก็อู่ในศูนย์นะครับ ใช้งานได้สบายครับ อะไหล่ไม่แพง คันนี้ยังไม่ต้องซ่อมครับ ใช้ได้อีก สี่ห้า ปีครับ เพราะว่ารถใหม่มากครับ ลองชมดูก่อน เช็คดูได้ครับ ไปทดลองขับ พาเพื่อนพาช่างไปก็ได้ครับ จะได้อุ่นใจ สวยๆครับ ภายในเป็นเบาะหนังจากโรงงานครับ สภาพเดิมๆครับ เป็นเกียร์ขั้นบันได หนึ่งจุดหก นะครับ ตัว G สิ่งอำนวยความสะดวกครบครับ ตัวนี้ลองชมดูได้ตัดสินใจดูครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ถ้าสนใจจริงๆ โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับดูได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ แจ้งมาตามนี้ ถ้าเราสนใจจบจริงก็ไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ชี้เป้าและสภาพเบื้องต้นนะครับ ต้องไปเช็คไปตรวจสอบนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ